พิงสวัสดีครับน้องของเล่นกลับมาอีกแล้วตอนนี้เรามากับ Toys R Us นั่นเองนะฮะ ที่เราเอามาก็คือ ถ้าดูจากคลิปที่แล้วที่ผมไปกินหมู่หลานขี่แพนด้า ถือน้ำอะไรวะถือน้ำเก๊กฮวยนะฮะ นี่แหละ BLOKEES นะครับ มาแล้วใน Toys R Us ซึ่งผมเอา Galaxy Version ศูนย์สาม มาเพราะอะไร เพราะว่ามันมี Z นี่ไง อุลตร้าแมน Z เออ Z Delta Light Claw นะครับ แล้วก็มีเมบิอุสที่ผมอยากได้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็จะมีอะไรมั่ง มีคอสมอส มีคอสมอสลูน่าโหมด มีคอสมอสโคโรนาโหมด มีออฟออริจินนะครับ มีรีบูท มีเลกูลอส แล้วก็มีแอบสูลูทอ่านว่าอะไรเดวโลอ่าแอบสูลูทเดวโล แล้วก็เซตตันนะครับ แล้วก็ซีเครตนั่นเองที่ผมอยากได้ก็คือเมบิอุสกับเซตเดลต้านะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าในนี้มันแถมอะไรบ้าง แต่ว่ามีฐานแน่ๆเอ่อผลิตจากจีนแหละทุกคนก็รู้นะฮะ ตอนแรกมันไม่รู้ว่าจะหาซื้อได้จากไหนใน Shopee ก็ไม่มั่นใจเนาะ ตอนนี้มันเข้า Toys R Us แล้วนะครับ ก็ใครที่อยากได้เชิญไปดูที่อ Toys R Us ใกล้บ้านนะครับไม่ได้โฆษณาให้นะครับ แต่ว่าอย่ามาแย่งผมนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็มีอะไรทุกอย่างเรียบร้อยดีนะฮะ ก็ไม่มั่นใจว่าสูงสิบเซนหรือเปล่า เดี๋ยววัดกัน โอเค เตรียมตัวแกะกล่องถ่ายไม้ก่อนวับอ่า เรียบร้อย อ่า จัดวางเรียบร้อยแล้ว โอเค แกะกล่องนะครับ อ๋อ แกะแบบแกะฉีกว่ะ คัตเตอร์อยู่ไหน โอเค ได้แล้วเปิดหนึ่ง อยากได้เมบิอุสกับเซตเดลต้า แต่ก็ต้องลองดูก่อนว่ามันมีดวงกับเขาหรือเปล่านะฮะ โอเคผมแกะแล้วล่ะ อ๋อ มันมีกาวตรงนี้อีกเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ มีความหนาแน่น แน่นหนา เออ อ๋อมีกาวอีก โอเค จบหนึ่ง ปึ๊บ นี่คือที่ได้นะครับ หนึ่งซอง และหนึ่งซอง และนี่คืออะไร มันเป็นการ์ด ผมยังไม่ดูการ์ดแล้วกันนะ ผมยังไม่ดูการ์ด โอเค เวอร์ชันสามนะครับ ขออนุญาตดูก่อนว่าเป็นตัวอะไร ผมลุ้นพร้อมกันเลย ทุกคนลุ้นพร้อมกันเลยทุกคน เฮ้ย เห็นเป็นดาบว่ะ อ๋อ มันคือ ออฟครับ โธ่ ยังไม่ดูเรื่องนี้เลยอ่ะ ก็เลยไม่อินเท่าไหร่นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมค่อยเอา เรียงชิ้นส่วนดีๆให้นะ แต่เอาหน้าให้ดูก่อน นี่ครับ หน้าออก สวยดีนะ นี่ เออก็ทำดีอยู่นะ นี่นะครับ แต่ว่ามี ลาย หน่อยๆ อ่ะ แต่ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ส่วนนี้เป็นหน้าอกของออฟนะครับ สงสัยต้องไปสอยอีก เออ ลืมบอกที่ผมซื้อมาใน Toys R Us คือกล่องละ สามร้อยห้าสิบบาท จะกล่องไหม จุ่ม จุ่มละ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นสาขาฟิวเจอร์ก็มี สามเวอร์ชัน มี Galaxy อี ศูนย์สาม เนี่ย สามเวอร์ชัน ก็มี ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ศูนย์อะไรอีกอันนึงอ่ะ เออ จำไม่ได้ แล้วก็มี เป็น Shining เวอร์ชัน มีสอง สอง มี Shining มีสองเวอร์ชัน เออ ประมาณนี้ โอเค อ๋อ นี่มีดาบ ว้า เป็นไง ดาบออฟ อย่างเอาอ่ะ ถามว่ารายละเอียดมันก็ดีนะ ผม สามร้อยห้าสิบบาท ก็เหมือนกล่องจุ่มหนึ่งกล่อง แต่ว่าผู้ชายชอบกว่า ก็ตามนั้น แล้วก็นี่ก็เป็นฐานครับ ฐานทำดีนะ นี่ ฐานหนึ่ง เอ่อ นี่ที่ใส่หลัง ฐานสอง โอเค ฐานสาม นี่นะ ล็อก อ้อ เจ๋ง พูดได้คำเดียวว่า สามร้อยห้าสิบบาท คุ้ม เอ่อ ถามว่า สวยกว่าโชโดไหม ไม่รู้ แต่คิดว่า ก็แล้วแต่จริตคน สำหรับผมเป็นอุลตร้าแมนก็เอาไว้ก่อนนะฮะ ไม่ได้ตัวที่ชอบก็คงต้องไปตามอีก อ่ะ นี่ดูไปใบประกาศ ตอนนี้ก็เป็นหน้า หน้าใบของ Galaxy Version นะครับ เวอร์ชันศูนย์สาม นะ ก็อย่างที่แจ้งไป เซตตอน เดียโบโล ออฟ รีบูท เมบิอุส เรกูลอส เซต เซต แล้วก็คอสมอสนะครับ นี่นะ Destiny Crossroad นะครับ ข้างหลังก็คือแบบนี้ อ้าว แล้วไม่ ไม่บอกตัว ตัวที่ได้วะ เออ หมดแล้วนะ เนี่ยหมดแล้ว แสดงว่าอันเนี้ยเป็นพื้นฐานไปเลยก็คือไปสุ่มเอาเองจ้า นี่นะฮะ ก็จะมีด้านข้างหัวไหล่ มีตัว มี อ่า มีแขน มีขา อันนี้อาวุธเนาะ แล้วก็มีเกราะ ประมาณนี้ ส่วนนี้คือตัวที่เรา อ๋อ ที่มีอยู่ในอะไรอะ ที่มีอยู่ในกล่องนี้มีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบตัว แต่ว่าหนึ่ง หนึ่งบล็อกมีเก้ากล่องนะครับ โอเค ส่วนตัว Secret ของ ศูนย์สาม เป็นอะไร เดี๋ยวผมหาให้แล้วก็ขึ้นตรงนี้ ติ๊งนะ หลังจากนี้ขอไปประกอบกันก่อนนะครับ ไปประกอบก่อน ชีวิต อ๋อ นี่คือตัว นี่ใช่ไหม ตัว แล้วก็ อ๋อ นี่ ฟึบ ใส่ ปึ๊บ อ่า นี่ เป็นตัว ต่อไปเป็นอะไร แขนเนาะ ก็ต้องเป็นแขนแหละ อ๋อ ออฟ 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 ไม่มี ไม่มีเกาะไหล่อ่ะ โปะไปเลย อ่า นี่คือเกาะไหล่ แขนในข้างไหน นี่ หัวไหล่ หัวไหล่ อืม นี่ แบบนี้ แล้วก็ อ่า อะไรวะ แขน แขนของออฟ อ่ะ อืม ถูกปะเนี่ย อ๋อ นี่ อืม ก็พับได้ งอได้ โอเค อืม ก็จะแน่นหน่อย แน่นมั่งไม่แน่นมั่งนะ แล้วแต่ นี่ แบบนี้ ตัวนี้คือด้านข้าง แล้วก็เอามือใส่ ซึ่งมือ นี่คือซ้าย ใช่ไหม ใช่ไหม มือซ้าย ปึ๊บ โอเค แล้วก็มือขวา โอ้ ก็มือขวา ของออฟเป็นแบบแบ อืม เข้าไปสิ ไอ้น้อง เออ อ่ะ ประมาณนี้ นะจ๊ะ แล้วก็นี่คือแกนกลาง แกนกลางหน้าหลังเหมือนกันใช่ไหม เหมือนกัน ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ ปึ๊บ แน่นๆ อืม แน่นๆ แบบนี้ แล้วก็เอา อันนี้ใส่เข้าไป อ่ะ ยกแขนก่อนเฮ้ย โอ้ มีความยาก อ่ะ วางนี่ก่อน มันก็ประกอบขาก่อน นี่ขาไหนวะ อันนี้ตูด อ่ะ โอเค อย่างแน่นนะ อือหือ แน่นโคตร โอเค อันนี้ก็เป็นข้อข้างหลัง ฝึบแบบนี้ อืม ก็ขยับนี้ อ่า โอเค อ่าฮะ แล้วก็บวกข้อเท้า อือหือ อือหือ แล้วก็เท้า เท้า เท้าซ้ายขวาเหมือนกันไหม ไม่รู้ ใส่ไปก่อน เหมือนกันแหละ อืม ได้แล้วหนึ่งข้าง แล้วก็มาอีกหนึ่งข้าง เหมือนเขามีสำรองให้ด้วย หรือเปล่า ใช่แหละ อือหือ อย่างแน่น แน่นหนามาก เดี๋ยวนะ ขออภัย โอ้ยมันยากเว้ย อืม เออ ดังอัก แน่นมากแน่นมาก แน่นแบบโคตรแน่น อืมจะใส่ขาเข้าบอ โอเค ต่อมา อันนี้ อืม แล้วก็ใส่อันนี้ อืม ก็ใส่เท้า อืม เป็นแบบนี้ อืม ขา แล้วก็เอาขาเนี่ยใส่ ร่องนี้ อันนี้ลำบากหน่อย อันนี้กันก็ได้ อืมนะเห็นไหม อันนี้มันขึ้นเกินไป เออนี่ก็ลงกันไป อ่าแป๊บหนึ่ง เออ <laughs> งัดยากแท้ เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะทุกคน สักครู่ โอเค อืม อืมกว่าจะได้ โอเคนะครับ เราได้ออฟแล้วหนึ่ง ตัว อืม แบบนี้ ส่วนโอ้ส่วนหัวก็คือ อันนี้ยัด อืม อืม ก็ปิดตรงนี้ จบ โอ้ย อ่า พออ่ะวางนี่กันอ่ะทางโน้น ประมาณนี้ เหนื่อยโอเคนะครับแล้วก็นี้เป็นอาวุธนะส่วนอันนี้ก็จะเป็น อ่า เรียกอะไรต่อข้างหลังเออ ใส่ไงใส่งี้อ๋อนี่ นี่แบบนี้นะครับ อืมพอเข้าใจได้ อืมทำมาดีมากเลยอ่ะนี่แบบนี้ นี่ครับ แล้วก็เสียบเอา เสียบตรงนี้นั่นแหละ โอ้ อืม เสียบข้างหลังนี่ อือฮึ แล้วก็ออฟมาใส่นะครับ อ่ะ อืม ยกจักรแลนี่ อืมอ่าประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะไรตรงขาหนึ่งกล่อง เออหนึ่งชิ้นส่วน เก็บกล่องไป แล้วก็อันนี้เป็นดาบออฟนะครับ เออ ส่วนสูงเหรอ เดี๋ยวผมวัดให้นะ แป๊บหนึ่ง มันก็จะ action ได้นิดหน่อยแหละ action ได้ยากเพราะว่าผมเอา วางบนไอ้นี่ไง โอ้ยถอดออกไป นี่ แต่ว่าข้อต่อมันแน่นดีนะ นะนี่ใช่ไหม ชึบ ชึบอ่ะ ประมาณนี้ อืม นี่นะครับ เดี๋ยวดูความสูงของตัวมันเองก่อน สิบเซนนั่นแหละ ตามที่กล่องบอกเลย สิบเซนฮะ โอเค เปรียบเทียบกับโชโด ล่าสุดมาแล้วกันนี่ เย็ด ก็ ถ้าถามว่าความเป็น เรียวๆก็จะต้องเป็นโชโดเนาะ แต่อันนี้ก็คือแนว ของเล่นบิ๊กเลโก้อะไรพวกนั้นแหละนะครับ โอเค อันนี้เก็บ โอ้ย เก็บก่อน เก็บจักรเลอจักรเลอ แต่ถามว่าน่าสะสมไหมก็ได้นะ เพราะว่าชอบ อ่า อันนี้เป็นด้าน หน้าใกล้ๆด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ลายก็จะมีประมาณนี้ ส่วนนี้เป็นด้านหลัง มีเบอร์บอกนะ แล้วก็มีลายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีด้านด้านหลังอีกเออด้านข้างอีก โอเค เอ่อ แขน ก็ชูได้สูงสุดแบบนี้ เหมือนกัน ข้อต่อทุกอย่างแน่นหมดเลย ไม่มีหลวมเลย แล้วก็งอได้ หักศอกได้ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ อ่า แบบนี้ อ่า ขาก็แบบนี้ ตามคนปกติ แต่ว่าไม่สามารถงอได้ถึงสุด อ่า ดัน อ่า อย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ จ้ะ อ่า นี่พับเป็ดไปเลย พับเป็ดนะ ก็ได้อยู่ โอเค ก็ชอบนะ เดี๋ยววันอื่นค่อยไปสอยอีกสักกล่องสองกล่อง เพราะว่ากล่องละสามร้อยห้าสิบ สองกล่องก็ไปเจ็ดร้อยแล้ว สามกล่องก็พันแล้ว โอ้ย ของเล่น โอเค คือดาบหน่อย นี่ดาบ ทำท่าสิ อ้นหนอ เข้ามาดิ จะฟันให้ ก็น่าจะพอแค่นี้แหละครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ไปยี่สิบนาทีแล้วล่ะ ส่วนใครที่สนใจสำหรับตัว BLOKEES อุลตร้าแมนนะครับ ลองไปดูได้ที่ Toys R Us ใกล้บ้านท่านครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า